สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพบกับวันนิสามิวสิคเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ สาขาอำเภอสว่างแดนดินนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้นะคะหนูก็มีสินค้ามารีวิวให้พี่ๆได้ดูได้ชมเหมือนเดิมนะคะ สินค้าที่ว่านี้จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากดอกลำโพงนะคะ เพราะตอนนี้มาแรงมากๆค่ะ ขอบอกเลยว่ารุ่นนี้มาแรงมากๆนะคะ แล้วก็เสียงดีมากๆเลยนะคะ วงการเครื่องเสียงของเราเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าได้เอ่ยชื่อออกไปนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้ แล้วก็กดติดตามน้องไว้นะคะ ที่ช่องวันนิสามิวสิคนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก่อนที่เราจะไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ลอง test เสียงกันนะคะ รับรองว่าพี่ๆต้องรู้จักอย่างดีแน่นอนเลยสำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้นี่นะคะ อยู่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ในกล่องนะคะ นี่นะคะอยู่ในกล่องนี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขาก็คือ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะคะ เป็นของยี่ห้อ P Audio นะคะ รุ่นนี้แบรนด์นี้นะคะ เป็นที่รู้จักกันดีในวงการเครื่องเสียงของเรานะคะ ซึ่งดอกลำโพงที่หนูนำมาในวันนี้นะคะ เป็นดอก สิบสอง นิ้วนะคะ โครงหล่อนะคะ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะคะ พีคสุด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เลยนะคะสำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เขาได้ปรับเปลี่ยนใน มาในรูปแบบกล่องแบบใหม่นะคะ เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ แต่ว่ารับรองว่าแพ็คมาอย่างดีนะคะ หนาแน่นแน่นอนนะคะ รับรองว่าถึงลูกค้าถึงมือลูกค้านี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี โครงหล่อนะคะ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูไปชมกันนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะไม่ลืมก็คือลองเทสเสียงให้พี่ๆได้ฟังกันนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับเจ้าลำโพงรุ่นนี้แล้วนะคะ ลำโพงรุ่นนี้นะคะมีชื่อนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโลโก้ของชื่อเขานะคะ พี เอ นะคะ หรือว่า P Audio นั่นเองนะคะเป็นรุ่น สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี วี สอง นะคะ ดอก แปด โอห์มนะคะ หนึ่งกล่องมี หนึ่ง ชิ้นนะคะ อันนี้ก็เลข ล็อตเลขบาร์โค้ดอะไรก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันนะคะ ที่จริงมันก็ล็อกมาอย่างดีนะคะ แต่ว่าหนูดึงออกแล้วรอบนึง กล่องเขาแน่นหนามากนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็มีกระดาษอีกหนึ่งชั้นนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอดอกลำโพงนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูหน้าตากันชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี โครงหล่อนะคะ สามร้อย วัตต์ พีคสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ ด้านนี้เป็นโครงของเขานะคะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของดอกลำโพงนะคะ เป็นเนื้อผ้าสีดำนะคะ ดูชัดๆเลยนะคะ ดูก่อนเนาะ แล้วค่อยไปลองเสียงกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเสียงของเขานะคะ เรามาดูสเปคของเขากันก่อนนะคะ สเปคของเขานะคะ เป็นดอกลำโพง สิบสอง นิ้ว P Audio สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะคะ สามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ ดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ คือดอกลำโพง มิดโลนะคะ ที่จะมาเขย่าวงการเครื่องเสียงไทยของเรานะคะ โดยให้น้ำเสียงที่ใสชัดเจนกังวานไกล เนื้อเสียงมีมวลและความหนักแน่นด้วยพลังของดอกลำโพงนะคะ ขนาดของเขานะคะ เป็นดอกลำโพงขนาด สิบสอง นิ้ว สามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ ด้วยคุณภาพพลังเสียงอันเข้มข้นของเขานะคะ ดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ ตัวดอกนะคะ ตัวโครงนะคะ ตัวโครงทำจากโครงหล่ออลูมิเนียมนะคะ และทำด้วยสีดำนะคะ จึงทำให้ดอกนั้น ดูดุดันนะคะ เมื่อเทียบกับเสียงที่ได้นะคะ และทนความร้อนความชื้นได้ดีนะคะ จึงมั่นใจได้ว่าดอกลำโพง สิบสอง นิ้ว P Audio สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะคะ รุ่นนี้นะคะ จะใช้งานได้ทุกสภาวะอากาศนะคะ ไม่ว่าจะร้อนหนาวหรือช่วงที่มีอากาศความชื้นสูงนะคะ ตัวโครงดอกลำโพงนะคะ จะไม่เกิดการบิดหรือเสียรูปนะคะ ที่เกิดจากความร้อนนะคะ สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ วอยของเขานะคะ มีถึงขนาด สาม นิ้วด้วยกันนะคะ วอยสาม นิ้วนะคะ พันรวด สอง ชั้นนะคะ และด้วยน้ำหนักของแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กที่มีขนาดหนักถึง สองจุดสาม กิโลกรัมนะคะ จึงทำให้ดอกลำโพง สิบสอง นิ้วรุ่นนี้นะคะ มีความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กสูงนะคะ จนเสียงเบสที่ได้ออกมานั้นเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะคะ เสียงกลางพุ่งไกลนะคะ และดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงสามพัน เฮิรตซ์นะคะ จึงทำให้เราสามารถนำลำโพงไปทำเสียงต่ำจนกระทั่งถึงเสียงกลางโดยไม่ทำให้เสียงที่ออกมานั้นผิดเพี้ยนนะคะ โอเคค่ะ ส่วนตัวกล้วยนะคะ กล้วยทำจากกระดาษนะคะทำให้เสียงมีมิติฟังง่ายเสียงกลางโดดเด่นนะคะ เหมาะกับตู้ลำโพงทุกสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้สูตร พี เอส นะคะ หรือว่า อาร์ ซี เอฟ นะคะ หรือสูตรไลอาเล่นะคะ ก็สามารถตอบสนองเสียงได้อย่างที่ไม่ผิดเพี้ยนเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นใหม่ใช้อะไรนะคะ ที่ร้านเครื่องเช่าร้านอาหารนะคะ เครื่องเช่าคาราโอเกะนะคะ ต้องมีนะคะ ดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ โอเคค่ะ สเปคก็ตามนั้นนะคะ พีคสุด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ เป็นโครงหล่อ ว้อยสามนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองไปฟังเสียงของเขากันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ช่างต่อให้นะคะ รอสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันนะคะ ดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ ยี่ห้อ P Audio สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะคะ โดยการต่อจากแฟลชไดรฟ์ เออ เราเปิดเพลงจากแฟลชไดรฟ์นะคะ ต่อเข้าที่มิกเซอร์ แล้วก็มาที่ power นะคะ ออกจาก power ก็มาที่ดอกลำโพงเลยนะคะ อัดคลิปจากโทรศัพท์นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะฟังเสียงสดๆ ก็มาลองกันได้นะคะ ที่หน้าร้านของเราค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงดอกลำโพงเจ้าตัวนี้นะคะ สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะคะะดูด้านหน้าด้านหลังกันชัดๆเลยนะคะ ตัวโครงนะคะ รายละเอียดและสเปคค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่ว่าพูดมานะคะ ก็ถือว่าเป็นดอกลำโพงอีกรุ่นหนึ่งที่เสียงดีมีคุณภาพนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ P Audio นะคะ รุ่น สิบสอง บี เอ็ม สามร้อย บี นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ วงดนตรีเครื่องเสียงของเราเลือกใช้กันเยอะมากนะคะ ส่วนราคาค่าตัวตอนนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่สำหรับราคาของเขาก็ไม่แน่นอนนะคะ มีขึ้นมีลงแล้วแต่ ว่ารุ่นแล้วแต่ว่าช่วงไหนขึ้นช่วงไหนลงนะคะ แต่ว่าราคาที่ขายอยู่ตอนนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่ไลน์นะคะ ไอ ดี เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าแปด นะคะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทาง Facebook นะคะ ก็ วันนิสามิวสิกนะคะ ชื่อ Facebook นะคะ ชื่อ Facebook กับชื่อช่อง YouTube อันเดียวกันเลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าจะสั่งซื้อยังไงก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าดอกลำโพงรุ่นนี้เป็นดอกลำโพงที่น่าใช้น่าลองอีกรุ่นหนึ่งก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับชาวเครื่องเสียงของเรานะคะ มีการมีงานก็อย่าลืมนะคะ ดอกรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดมากนะคะ แข่งกับใครก็คิดว่าไม่แพ้นะคะ รุ่นนี้คิดว่าเสียงโดดเด่นมากนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ชาวเครื่องเสียงของเรานะคะ หรือท่านที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องด้วยนะคะ ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอ้ออย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ท่านไหนที่รอชมอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากที่คอยรอชมรอติดตามเรานะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ